หนึ่งค่ะช่วงหน้าสถานการณ์น้ำท่วมก็ยังคงไม่น่าไว้วางใจนะคะที่สุโขทัยก็ยังอ่วมยังหนักอยู่ค่ะทางกระทรวงพาณิชย์บอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวจะดำเนินการกับคนที่ขึ้นราคาสินค้าในช่วงเหตุการณ์วิกฤตแบบนี้นะคะ
เอ็น ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ เปิดตัว Hackathon ระดับชาติ Hack to the Max Digital Infrastructure ชวนคนรุ่นใหม่ ร่วมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินดิจิทัลของไทย เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เราอยากจะเปิดโอกาสนะฮะ contribute ตัวเองกับสังคมนะครับ แล้วก็ให้โอกาสน้องๆเนี่ยเข้ามาร่วมงาน ช่วยให้น้องๆเนี่ยเติบโตในสายงานนี้ได้ว่าเรามี resource ที่มากพอ และก็อยากได้คนเก่งๆมาร่วมงานกับเรา
เทรดหุ้นไทย หุ้นนอกใช้